สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนมาอัปเดตนะครับอรดีแบนแอนอรดีซอแอนบอสบอยนะครับก็ผ่านไปแล้วสำหรับ on tour ภาคใต้งานสุดท้ายที่ภูเก็ตนะครับหลังจากที่เดินทางมาที่ชุมพรนะครับแล้วก็เกาะสมุยล่าสุดนี้ก็คือภูเก็ตภูเก็ตนะครับเดี๋ยวไปดูไปชมบรรยากาศบางช่วงบางตอนนะครับบอกเลยว่าคนเยอะมาก และนี่คือบรรยากาศนะครับงานคอนเสิร์ตอรดีแบนด์แอนอรดีที่ภูเก็ตภูเก็ตนะครับบอกเลยว่าคนเยอะจริงๆไปที่ไรนะครับสร้างความสนุกสนานให้กับแฟนคลับที่อยู่ภูเก็ตนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และนี่คืออีกหนึ่งบรรยากาศที่แอดมินหยิบมาอัปเดตให้กับแฟนคลับซอแอนนะครับ